สวัสดีค่ะ จอยชวนชื่นนะคะ ถามว่าจอยมารู้จักกับแอปตัวนี้ได้ยังไงนะคะ ก็เล่าที่มาที่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจอยเนี่ยสนิทกับน้องโยมาริต้านะคะ น้องก็ ขายของออนไลน์นะคะ แล้วก็ทำแบรนด์กาแฟด้วยกันนะคะ แล้วรวมไปถึงแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็ไปมาหาสู่พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ช่วงโควิดนะคะ เราก็ไม่มีอะไรทำนะคะ เป็นดาราก็จริงแต่ก็ไม่สามารถออกไปทำงานได้ แล้วก็ไปขายของก็ไม่ได้จอยจะเป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ เพราะว่าคุณพ่อจะสั่งสอนตลอดว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรได้ก็ทำได้ก็ทำนะคะ ถึงเราจะเป็นดาราเป็นตลก มีเงินมากแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ทำให้มันเพิ่มพูน มันก็สามารถที่จะหมดไปนะคะ เพราะจอยเนี่ยก็เป็นเหมือนเสมือนกับว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ต้องดูแลครอบครัวของตัวเอง มีทั้งแม่ มีทั้งคุณแม่ มีทั้งแฟน แฟนก็ไม่ได้ทำงานเพราะต้องดูแลลูกนะคะ เพราะฉะนั้นจอยต้องทำงานคนเดียวช่วงโควิดก็เลย ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ขายของออนไลน์ก็ขายไม่ค่อยจะเก่ง แต่ก็ต้องทำนะคะ ไลฟ์สดไปนะคะ ไลฟ์สดในเฟซไปว่าฉันทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ใครสนใจใครรัก ใครเมตตาเราหรือแบบว่าได้ค่าขนม ค่าแก๊ส ก็ยังดีนะคะ ค่ากับข้าวก็ยังดีนะคะจอยก็ทำทุกอย่างเลย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งน้องโยมาริต้านะคะ ตื่นแต่เช้าเลยโทรเข้ามาจอยก็ยังแบบงัวเงียขี้ตาแบบ พี่จอย คือ ตอนนี้หนู get มาก หนูได้แอปตัวนี้มาตัวหนึ่งแล้วมันไม่ใช่ MLM นะพี่จอย มันไม่ได้จับคู่ซ้ายขวา มันไม่ต้อง มาทำไปหาคนเยอะๆอะไรแบบนี้ หนูเข้าใจหนู get ว่ามันจะต้องทำเงินได้มาก เพราะว่าเราต้องหางานทุกช่องทางใช่ไหมคะน้องโยก็เลยบอกวันนี้เดี๋ยวหนูต้องมาหาพี่จอยให้ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกัน เราก็จะพูดคุยแล้วก็โทรหากันตลอด น้องโยมาที่บ้านพี่กำลังยุ่งๆอยู่ น้องโยก็มาพูดพี่แผนเป็นแบบนี้นะ พี่ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พี่ก็ว่า แต่ในความรู้สึกอะเราก็มั่นใจว่าตัวน้องน่ะเป็นคนที่เรื่อง ออนไลน์ทุกอย่างเขาเก่ง และด้วยความมั่นใจของเขาเราก็คิดว่าน้องต้องไปได้ น้องต้องได้แล้ว เวลาที่สมัครเนี่ยก็แค่ 1,599 เอง เราคิดว่าเราไปลงทุนทำอะไรต้องเยอะ เราเอาเงินเก็บเอาไว้มันก็ไม่ได้เพิ่มพูนอะไรขึ้นมา เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่จอยก็ทำพอทำไปแล้วเนี่ยก็บอกน้องเลยว่าอ่ะงั้นพี่ทำพี่ตัดสินใจทำฟังแค่คร่าวๆว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ น้องโยก็บอกอ่ะพี่ทำเลยอ่ะ โหลดแอปอะไรเรียบร้อยโหลดซูมแล้วพี่จอยเข้าไปฟังในซูมนะคะก็จะมีพี่ยงคอย แนะนำแล้วก็บอกเรานะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยทำตามที่น้องบอกแล้ว น้องโยก็ไปทำของเขา ซึ่งไม่กี่วันเองเขาได้แล้วของจอยเนี่ยยังต้องไปอัดรายการพอวันรุ่งขึ้นจะไปอัดรายการจอยก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นพออัดรายการเสร็จอีกวันหนึ่งจอยเริ่มเข้าไปหาน้องโยแล้วคุยและถามแผนให้เรียบร้อยพอคุยแผนปุ๊บ มันเก็ตเหมือนกันเลยค่ะมันใช่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำแบบนี้ตามแผนที่เขาบอกตามแผนที่คุณยงบอกนะคะแล้วทำตามแผนแบบนี้นะคะแล้วพี่ก็พยายามพี่นอนไม่หลับเลย คิดอยู่ตลอดเวลาว่าพอกลับมาเนี่ยฉันจะต้องหาใครฉันจะต้องคุยกับใครใครที่เรารักใครที่เราจะต้องดูแลใครที่เราหวังดีแล้วอยากให้เขาได้เงินเหมือนเราถ้ามันเหมือนเป็นท่อน้ำแตกอย่างที่น้องโยเขาบอกแบบนั้นเลยมันจะเป็นตาน้ำแล้วมันจะไหลปุ๊บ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 อ่ะเราก็ยังไม่เข้าใจเรายังไม่เก็ตแต่เราต้องทำตามแผนที่บอกคุณยงมาบอกยังไงต้องโพสแบบไหนต้องทำแบบไหนเราทำตามนั้นเลยคิดไปก่อนแล้วว่าคน10คนคนนั้นเป็นใครพอคิดได้เราหาคนเราโทรคุยอ่ะได้แล้ว ทุกคนโอเคทุกคนแบบด้วยความที่เขา เข้าใจเรานะคะเขาคิดว่าคงไม่พาไป ในสิ่งที่ไม่ดีเพราะเราก็มั่นใจพอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันได้ผลจริงๆจอยทำอยู่ประมาณอ่ะจอยขอน้องโย5วันของจอยขอ6วันละกันตอนนี้จอยได้เป็น AM แล้วนะคะก็ที่มาที่ไปมีเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณน้องยงมากเลยนะคะคุณยงนะคะที่แนะนำพี่และขอบคุณน้องโยนะคะที่แนะนำพี่จอยด้วยนะคะ